นั้นเราอ่ะพยายามที่จะบอกหลายๆเรื่องในที่เราทำที่เราศึกษามาแต่เราก็เชื่อว่าหลายๆคนไม่เข้าใจมันจะพูดทำไมมันแบบหรือบางคนฟังแต่ไม่ทำเพราะอะไรทุกคนฟังครูนะจากการที่ครูศึกษามาด้วยตัวเอง เมื่อไหร่ที่พลังในสมองของเราอ่ะมันเหนือ หมายถึงพลังของเราอ่ะเรารู้สึกว่าพลังเรามันเหนืออยู่แล้วอ่ะถ้ามีคนมาพูดมาบอกอะไรเราอะค่ะพลังของเรามันจะต้าน นี่คือเรื่องจริงเพราะครูเป็น ถ้ามีคนมาบอกครูแต่ครูรู้สึกว่าครูเหนือแต่ไม่ใช่เหนือเขานะ เราไม่ได้รู้สึกว่าเราเหนือเขาแต่เรารู้สึกพลังเรามันเหนือมันมันเหนือคือมันกลางอะในตัวเราเองอะค่ะมันรู้สึกว่า ก็ก็งั้นงั้นไม่ทำก็ได้หรืออะไรแบบเนี้ยเพื่อเหรอใช่เหรอหรืออะไรก็ตามที่มันเหนือตัวมันเองอะค่ะมันมันรู้สึกของมันเองแต่เมื่อไหร่ที่มีครูบาอาจารย์หรือคนคนใดก็ตามที่เป็นคนปกติก็ได้ มันอยู่เหนือความคิดเราได้หรือหมายความว่าเขาเขาสามารถอยู่เหนือความคิดเราได้หรือสามารถชักจูงเราได้แม้เป็นคนปกติก็ตามนั่นแหละคุณจะเข้าใจสิ่งที่ครูทำมาทั้งหมด ครูไม่เคยคาดหวังให้ใครเข้าใจครู ครูไม่เคยคาดหวังให้ใครเข้าใจในสิ่งที่ครูสอนไม่เคยคาดหวังไม่เคยคิดไม่เคยคิดว่าทำไมอ่ะฉันสอนทำไมไม่เข้าใจไม่เคย สอนแล้วปล่อยให้แล้ววาง ครูถึงเขียนคำว่าแค่ปล่อยก็ลอยตัวไม่เคยทุกข์กับสิ่งที่ให้แล้วทำไมลูกไม่ทำกันวะสิ่งดีๆทำไมผู้บริหารไม่ทำไม่เคยไม่เคยเลยแค่จะเล่าให้ฟังเฉยๆว่ามันดีอย่างนี้นะตั้งแต่ทำชีวิตมันดีแบบนี้เลยนะเล่าเฉยๆแล้วก็วางแล้วก็ปล่อย จนวันหนึ่งทุกคนเรามาเจอครูบาอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นคนเป็นพระ แล้วเขาสามารถอยู่เหนือการควบคุมจิตของเราได้อะเพราะครูผ่านมาก่อนคุณ ครูเคยเป็นคนคนหนึ่งที่ไม่เชื่อเรื่อง เอ็น แอล พี กฎแรงดึงดูดอะไรแล้วก็เอาตรงๆไม่เชื่อเรื่องการนั่งสมาธิสวดมนต์ไม่เชื่อเลย มีคิดอย่างนี้เสียเวลานั่งทำไมสมาธินั่งเฉยๆนั่งทำไมไปทำมาหากินดีกว่าไหม สวดมนต์สวดทำไม ไม่เห็นว่าสวดอะไรยังไง อะไรมันจะมันจะมีของมันเยอะอะทุกคนนี่แหละที่เขาเรียกว่ามันเป็นตัวตน มันเป็นจิตที่ไม่ได้ฝึกมันเป็นลิงป่า ที่ไม่เคยถูกฝึก มันต้านทุกเรื่อง ครูสอน เอ็น แอล พี ก็นั่งต้านในห้อง เอานั่ง time machine อยู่นี่นะ time machine โอ้ยนึกถึงโดเรมอนที่ควักเอาเอ่ออันนี้ออกมาแล้วโดเรมอนก็นั่งไปกับโนบิตะนี่เป็นอย่างนี้ จิตมันอย่างนี้เลยมันไม่ถูกฝึก เพราะฉะนั้นครูจึงเข้าใจในสิ่งที่ครูมาสอนหลายๆคอร์สหลายๆครั้งหนึ่งเราสอนฟรีเราไม่เก็บค่าคอร์สสองในเมื่อเราไม่มีผลงานการเก็บค่าคอร์สมันจึงไม่มีคนเชื่อเรา แต่พอคนที่มีผลงานไงทุกคนเก็บค่าคอร์สได้เป็นแสนเป็นล้านแล้วก็มานั่งคุยว่าตัวเองรวยเป็นพันล้านหมื่นล้าน ก็จากการขายคอร์สคนก็อยากไปเรียนไงเขาโด่งดังจากการขายคอร์สคนก็ไปเชื่อแต่ แต่เราฟรีไงทุกคนของฟรีดูไร้ค่าเพราะฉะนั้นเราก็เลยแค่ต้องตั้งปณิธานว่ามึงมาเพื่ออะไรอะพรมึงมาเพื่อให้ไม่ใช่เหรอเพราะฉะนั้นมึงไม่ต้องไปคาดหวังเลยว่ามึงให้แล้วเขาได้หรือเปล่า นะคะเพราะไม่ได้เก็บเงินเพราะฉะนั้นคนที่ ฟังเรา เขาจะมีคนที่ต้องได้บ้างแหละ คนที่ไม่มีตังก็มีคนที่เขาพร้อมอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองแต่เขาไม่พร้อมที่จะมีเงินไปเรียนหรืออะไรก็มีเราคิดอย่างนี้ค่ะ ให้ออกไปเราคิดแบบแบบในแบบของเราอะนะคะทุกคนเพราะเราตั้งใจแล้วเราจะไม่ขายคอร์สแล้วครูก็มั่นใจถ้าครูขายคอร์สป่านนี้ครูมีเป็นร้อยล้านจากการขายคอร์สครูมั่นใจมากทุกคน เพราะครูมีผลลัพธ์จะติดลบเป็นติดไม่รู้กี่ล้านจากคนที่เรียน เอ็น แอล พี จากคนที่ไปเรียน coaching แล้วมีใบประกาศถึงสามใบ ครูมีอะไรมาเป็นเอกสารหลักฐานให้คุณดูทุกอย่าง แล้วครูก็เรียนจากครูบาอาจารย์ใหญ่ระดับประเทศ นะคะไม่รู้กี่คนเพราะฉะนั้นครูมั่นใจว่าถ้าครูขายคอร์สแล้วครูจับมือทำแล้วครูพาทุกคนรวยได้อะครูปังดังแน่นอนนะคะแล้วครูก็เชื่อด้วยว่าถ้าครูขายคอร์สนะทุกคนครูขายได้เป็นร้อยล้านเลยนะนี่ครูพูดเรื่องจริง เพราะความรู้อ่ะมันเยอะมากแต่ครูเลือกที่จะให้ฟรี